ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดทำเซอร์ไพรส์เปิดตัวเฟลิเป้ เวโลโซดาวยิงจากยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดทีมในระดับ Thaileague 3 เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุด นอกจากเสียงปรามาสที่มาไม่ขาดสายแล้ว เชื่อเหลือเกินว่าแฟนบอลบางท่านก็ใกล้สงสัยเสียเหลือเกินว่ากองหน้ารายนี้เป็นใครมาจากไหน supersub Thailand ซีรีส์ Bloodhound หมาล่าเนื้อจะพาไปสำรวจตัวตนกองหน้าป้ายแดงทัพกวางโซ้งมหาภัยกัน ฟิลิเป้ คาบราเวโรโซ ซานโตส เกิดในครอบครัวเคร่งศาสนาในประเทศบราซิล ในเมืองริโอเดจาเนโร เขาอาจแตกต่างจากจุดเริ่มต้นของแข้งบราซิลโดยทั่วไปที่ปากกัดตีนถีบ ครอบครัวของเวโรโซสุขสบายดี มีกินมีใช้ โดยที่มีคุณพ่อเอเมอร์สันที่ทุ่มเททุกสิ่งอย่างเพื่อตัวเขาและน้องชาย เวโรโซย้อนความทรงจำในวัยเด็กว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สุดแสนจะพิเศษ เขามีกิจกรรมพิเศษอย่างการเล่นว่าวและการเล่นฟุตบอลกับครอบครัวและเพื่อนๆ และไม่นานนักจากนั้นเวโรโซก็รู้ตัวว่าเขาอยากเติบโตเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ และแน่นอนว่าครอบครัวก็พร้อมสนับสนุนด้วยดีเช่นกัน เขาเริ่มต้นจากทีมฟุตบอลในระดับโรงเรียนท้องถิ่นในย่านที่เขาอาศัยอยู่ จากนั้นมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ โดยมีครูที่เชื่อมั่นอย่างมินิซิโอและโมโรที่เห็นถึงความตั้งใจและผลักดันเขาสู่การแข่งขันที่สูงขึ้น กระทั่งเมื่ออายุได้ 18 ปีเวโรโซก็ขยับไปเล่นทีม U18 ของปารานาและไม่นานนักด้วยหูตาแมวมองของภาคพื้นยุโรปของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนก็สนอกสนใจดาวเตะหน่วยก้านดีคนนี้ และทาบทามไปร่วมทีมในที่สุด เล่นกับทีม U19 ปีของสปอร์ติ้งลิสบอนมีโอกาสลงเล่นถ้วยยุโรปรุ่นเล็กของทีมด้วย ก่อนที่ถัดมาจะไม่สามารถถูกผลักดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ และก็ต้องกลับมาเริ่มต้นค้าแข่งกับคาโบพรีเอนเซ่ในลีกล่างบราซิล จากนั้นเด็กหนุ่มคนนี้เดินทางมาโปรตุเกสอีกครั้ง ปักหลักค้าแข้งบนแผ่นดินยุโรปนาน 5 ปีกับหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็น AC ฟามาลิเซา AD โนกูเอเรนเซ่ ปอโตเดอีฟ เบนฟิก้าคาสตาโรบลังโก และล่าสุดภายใต้สังกัดของบียาเรอัลที่ล้วนเป็นสโมสรในลีกล่างของประเทศโปรตุเกสทั้งหมด ซึ่งเวโรโซยอมรับว่าช่วงเวลานั้นไม่ได้ง่ายดายนัก แต่ด้วยความศรัทธาที่เขามีให้แก่พระผู้เป็นเจ้า บวกกับความพยายามก็ส่งเขาระเบิดฟอร์มกับบียาเรอัลซึ่งเพียงพอให้แมวมองจากอีกซีกโลกหนึ่งสนใจ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่บนแผ่นดินไทยในที่สุด เวโรโซที่อายุ 25 ปีเต็มย้ายมาร่วมทีมขอนแก่น FC ที่โลดแล่นใน Thaileague 2 ฤดูกาล 2019 เลกที่ 2 เขาไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวกับทีมนานนักยิงไป 8 ประตูจาก 10 นัด ช่วยทัพทีเร็กซ์อยู่รอดปลอดภัยในพื้นที่กลางตารางแบบสวยๆ แน่นอนว่าจากฟอร์มที่โดดเด่นทำให้ดาวยิงบราซิเลียนอยู่ในแผนทำทีมต่อในซีซั่นหน้า แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้ลีกต้องยุติลงหลังจากเริ่มได้เพียงแค่ 4 นัด เวโรโซเองก็ไม่สามารถรอคอยความไม่ชัดเจนในการแข่งขันดังกล่าวได้ จึงจำใจกลับบ้านเกิดในที่สุด ช่วงที่กลับไปประเทศบราซิล เวโรโซก็ไปแต่งงานกับราเคล หญิงอันเป็นที่รักของตัวเขาด้วยพลังใจที่กลับมาดีอีกครั้ง เขาตั้งใจพิสูจน์ตัวตนในทีมลูกหนังเล็กๆในลีกเปาลิสตาบราซิล แต่ว่าไม่นานนัก ก็ไม่อาจพิสูจน์ตัวตนได้และเขาโดนต้นสังกัดยกเลิกสัญญาไปอีกครั้ง เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายลีกบ้านเรากลับมาแข่งขันฟุตบอลได้อีกครั้งหนึ่งขอนแก่น FC ที่ประทับใจฟอร์มเมื่อครั้งเก่าก่อนก็ตัดสินใจดึงเวโรโซกลับมาช่วยงานอีกแต่ว่าเขาไม่อาจได้โอกาสมากนักในคราวนี้ยิงได้เพียง1ประตูกระทั่งต้องถูกปล่อยยืมสู่มหาสารคาม3ใบเถาในเลกที่2แต่หลังจากนั้นก็ช่วยทัพปูโม่มหาการยกระดับขึ้นมาอย่างชัดเจนและเพียงพอให้เวโรโซได้สัญญาถาวรจากมหาสารคาม3ใบเถาในฤดูกาลถัดมา อย่างไรก็ตามผลงานเขากลับไม่เป็นอย่างที่คาดหวังทำให้หลังจบเลกแรกเวโรโซก็ต้องจำใจอำลาทีมโดยปลายทางเขามุ่งลงใต้ไปร่วมทัพยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดแล้วช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดในอาชีพค้าแข้งของเขาก็เกิดขึ้นอย่างที่ทราบกันเมื่อสิงห์สองเลประสบปัญหาเรื่องของสภาพคล่องมาตั้งแต่เลกแรกและยังไม่คลายตัวในเลกที่2นั่นทำให้กระทบต่อนักกีฬาสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่ทีมไม่แตกต่างกันที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้าย เวลโซยอมรับว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ย่ำแย่ที่สุดในฐานะอาชีพนักฟุตบอล ทำงานโดยไม่ได้รับเงินเดือนจากนั้นพบว่าภรรยากำลังตั้งท้องแต่เขาในฐานะหัวหน้าครอบครัวก็ไม่สามารถดูแลเธอได้อย่างดีเพียงพอ สุดท้ายมันต้องแลกด้วยชีวิตของลูก ซึ่งเวโรโซและราเคลภรรยายากที่จะทำใจ อย่างดีที่น้ำใจของคนรอบข้างเพื่อนๆทั้งคนไทยและชาวบราซิลช่วยกันทั้งปัจจัยและกำลังใจจนในที่สุดทั้งคู่ก็ผ่านช่วงเวลาที่เป็นดั่งบทพิสูจน์ชีวิตมาได้ เวโรโซบอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจแต่เขาแพ้ไม่ได้เขาต้องลุกขึ้นสู้ต่อไป และยังเชื่อมั่นว่าความมุ่งมั่นศรัทธาและการทำงานหนัก เมื่อเราทำให้ดีที่สุดแล้วเราย่อมได้รับผลที่ดีที่สุดกลับมาเช่นเดียวกัน เช่นกันกับความศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าของเขาทำให้เวโรโซยังคงเชื่อมั่นที่จะยืนหยัดบนเส้นทางสายลูกหนังต่อไป ว่ากันว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ เมื่อข้อเสนอที่ยากจะเชื่อก็เกิดขึ้น มาถึงตัวเขาจริงๆ จากนักเตะที่รอนแรมพิสูจน์ตัวเองในระดับ Thaileague 3 กลับมามีข้อเสนอจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ดทีมชั้นนำในระดับ Thaileague 1เข้ามา แต่ก็นั่นแหละมันมาพร้อมเสียงดูแคลนจากคนรอบข้าง แต่เวโรโซมองว่ามันเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้ และเขายืนยันว่าทุกๆคำดูถูกมันยิ่งเป็นแรงกระตุ้นอย่างดีให้เขาสู้และพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง เขารู้ดีว่า เขามาจากไหน ผ่านอะไรมาบ้าง และกำลังทำอะไรอยู่ เวโรโซย้ำว่าพร้อมทุ่มเททำงานหนักเพื่อพิสูจน์ตนเองกับทีมงานสตาฟโค้ชพิสูจน์ตนเองกับแฟนบอลว่าเขาดีเพียงพอจะสวมยูนิฟอร์มลีโอเชียงรายยูไนเต็ด และจะให้ดีก็อยากมีความสำเร็จร่วมกับทีมลูกหนังในระดับ Thaileague สักครั้ง สุดท้ายเขาเชื่อมั่นว่าเขาสามารถสร้างสิ่งแตกต่างได้ และเชื่อมั่นในพระสัญญาที่พระผู้เป็นเจ้ามีต่อชีวิต ในวันที่หมอกร้ายคลายไป หวังว่าเฟลิเป้ เวโรโซจะได้เจอวันชื่นคืนสุขในการใช้ชีวิตค้าแข้งบนแผ่นดินไทยจริงจังสักที เรื่องและเสียงโดยตีบางพลี